ช่างตีมีดคนนี้กำลังทำในสิ่งที่แปลกมาก เขาเป็นช่างตีมีดชื่อดังที่ขึ้นชื่อว่าตีมีดได้คมที่สุด ใครๆก็อยากสั่งมีดจากเขา เพราะมันคมและทนทานอย่างมาก แต่สิ่งที่ทำให้คนสงสัยเนี่ยคือเขาใช้เวลาทำมีดนานกว่าช่างคนอื่นหลายเท่า บางครั้งต้องรอเป็นเดือน วันหนึ่งมีชายชราเดินผ่านโรงตีมีด ได้ยินเสียงค้อนกระทบเหล็กที่มีจังหวะช้า ไม่ใช่เสียงโครมครามแบบช่างทั่วไป แต่เป็นเสียงที่มีความนิ่ง เหมือนเสียงระฆังยามเช้าที่ค่อยๆ ปลุกทุกอย่างให้ตื่นขึ้นอย่างอ่อนโยน ชายชราเลยถามว่าทำไมท่านทำแบบนี้ มันเหมือนกับท่านตีเหล็กให้ทื่อมากกว่าจะตีให้คม ช่างตีมีดเงยหน้าขึ้นมายิ้มและตอบว่าเหล็กที่ยังตีไม่แน่น หากเร่งร้อนตีให้คม มักจะเปราะและแตกหักง่าย มิอาจอยู่ได้นาน ก่อนมันจะคม มันต้องถูกตีให้ทื่อก่อน อยู่ในไฟให้นานพอ ถูกตีซ้ำๆจนเนื้อแน่น ละเอียด กลมกลืน ก่อนจะค่อยๆ สร้างคมจากความแน่นนั้น ผมเคยสัมภาษณ์คุณขุนเขานะครับ แล้วมีคำหนึ่งที่ผมจำมาได้จนถึงทุกวันนี้ เขาบอกว่าความสำเร็จเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ท่ามกลางแสงแฟลช แต่มันต้องถูกสร้างขึ้นจากเปลวไฟ หลายครั้งนะครับที่เราเห็นภาพความสำเร็จในตอนจบ แต่เราไม่มีทางรู้เลยว่าคนคนนั้นเนี่ยผ่านกระบวนการถูกตีให้ทื่อมาแล้วกี่ครั้ง ผ่านไฟร้อนแค่ไหน และต้องอยู่กับความธรรมดาจนแน่น ลึกและนิ่งพอ แต่เมื่อถึงเวลาเนี่ยมันจะกลายเป็นมีดที่คมที่สุดในแบบที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้เลย